ตัวนี้จะมีอาการเสียงดังครุขลักครุขลักนะครับ เวลาที่เราหมุนพวงมาลัยนะครับ ก็ร้านแชมป์เพาเวอร์นะครับ เราก็รับจบนะครับแร็คพวงมาลัยของรถ บี เอ็ม นะครับ แล้วก็ Benz นะครับ เวลาโยกมีเสียงดังนะครับ หรือว่าถ้าเป็นแร็คนะสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัว Bmw นะครับ ตัว เอฟ สามสิบ นะครับ เป็นแร็คไฟฟ้านะครับ มีอาการดังที่ตัวแร็คนะครับ เวลาเราหมุนพวงมาลัยนะครับ อาการดังมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ อาการเสียหายแบบเบื้องต้นนะครับ เวลาโยกพวงมาลัยจะดังกึกกักกึกกักนะครับ เหมือนกับคันนู้นนะครับ ที่จอดอยู่ด้านนอกนะครับ คันนู้นนะฮะจะเป็นอีกอาการหนึ่งคือคือแค่ดังกุกกัก แต่ถ้าสำหรับคันนี้นะครับ ถือว่าอาการค่อนข้างที่จะหนักนะครับ เวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ย จะมีอาการเสียงคลืดคลาดนะครับ เดี๋ยวจะลองหมุนให้ดูครับ หมุนหมุนจนสุดเลยครับ หมุนสุดเลย แล้วก็หมุนไปอีก ได้ยินไหม ไม่รู้ว่าในวิดีโอ ตอนนี้นะครับก็กำลัง จะรื้อดูนะครับของ บี เอ็ม เอฟ สามสิบ นะครับว่า สาเหตุที่เกิดขึ้นกับแร็คนะครับ ให้เวลาพวงมาลัยเวลาเราเลี้ยวนะครับ จะดังคลืดคลาดคลืดคลาด มาดูว่าเสียงมันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วเรายังพอจะซ่อมมันได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราซ่อมได้นะครับ เราก็ซ่อม ถ้าเกิดว่าเราซ่อมไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ เอาเลยครับ